สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็มีนี่ของที่เขาส่งมาให้พี่ไอรีวิวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไอจะแกะให้ดูก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ นี่อันแรกเลย ส่งใส่เป็นซองมานะครับ จากร้าน Ducky Shop by Pink Duck นะครับ นี่ เลยนะครับ ส่งมาเป็นอะไรเอ่ย เปิดดูกันดีกว่า ว้าว ตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่แกะให้ดูห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย โอ้ย นอกจากจะห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ ยังใส่กล่องมาอย่างดีด้วยนี่ อึ๊บ น่าจะเป็นแว่นนะครับ อันตัวนี้เป็นแว่น แกะยังไงอ่ะ อ๋อ พี่เขาแพ็คมา นี่ โห มีกล่องใส่น่ารักอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เป็นแว่นน่าจะแบบ มาทำมาจาก เหล็กดัดเนาะ ซึ่งสวยมากงาน คืองานละเอียดมาก อันนี้น่าจะเป็นไซส์ Monster High เดี๋ยวเราลองใส่ดู ใส่ถูกได้หรือเปล่า พี่ไบร์ทใส่ถูกหรือเปล่า นี่ นะ เป็นสาวแบบสาวแว่นเลยนะครับ นี่ คือทรงจะดูแบบวินเทจวินเทจมากเลยนะครับ นี่ได้มาสองอันเลยนะครับ ก็น้องๆถ้าเกิดสนใจนะครับ แว่นของ Monster High หรือว่าน่าจะไปประยุกต์ใส่กับตุ๊กตาอื่นๆได้ เพราะว่ามันดัดได้เล็กน้อยนะครับ นี่สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ ที่ร้าน Ducky Shop by Pink Duck นะครับ ลอง search ดูได้เลย น่าจะมีทั้งใน Facebook แล้วก็ทั้งใน Instagram นะครับ นี่ตามชื่อนี้เลย นี่ Ducky Shop by Pink Duck นะครับ ก็ น่ารักมากๆเลยนะครับ แว่นสองอัน ขอบคุณมากๆเลยครับ มาดูกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า กล่องนี้มาจากคุณวิลพัฒน์นี่ พี่แพมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตัว Monster High ที่ว่าส่งไปเพ้นหน้ากับพี่แพมนะครับ อันนี้สนับสนุนโดยตุ๊กตาร้านพี่ไบค์นะครับ แล้วก็รางวัลสุดพิเศษนะครับ สิทธิอันนี้ได้จากพี่เอกหิรันนะครับ พี่เอกจะเป็นแฟนคลับ Monster High อันดับหนึ่งเลยนะฮะของ Laguna ซึ่งแบบสะสม Laguna ทุกเซตเลย แล้วก็พวกละอ่า Monster High Wave หนึ่งหรือ Signature นั่นเอง อันนี้ก็จะห่อกันกระแทกมา สังเกตได้เลยว่าจะห่อกันกระแทกมาเยอะมาก โอ้ แบลแบลอันนี้คือแบบมาสายแบลนะครับ นี่ เป็น แดคิวลอร่านะครับ แต่ว่าเอาไปโม พี่ไบค์เอาไปโมหน้าใหม่มา เป็นแบบนี้เลย นี่ <laughs> เป็น ก็เรียกว่าเป็น เป็นสาวแบล เป็นสายแบลเห็นไหม สวัสดีค่ะ เดคิลอล่าเองค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่น่ารักไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ อ่า เอาเข้าไปมีหลายเสียงไปอีกนะ เออ แล้วก็อันนี้กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ จากคุณปริยานุชนะครับ เป็นอะไรเอ่ย แกะดูก่อนนะ เวลาน้องๆแกะกล่องพัสดุอย่ากรีดแบบว่าลึกๆนะ ให้กรีดแบบพอบางๆนะครับ ไม่งั้นบางทีถ้าเกิดกรีดไปลึกๆบางทีอาจจะโดนสินค้าข้างในได้เนาะ พี่ไบค์เคยเมื่อก่อนแบบว่ารีบไง อุ้ยอยากได้แกะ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 เอาเว้ย เอาแบบคัตเตอร์ใช่ไหม แล้วเราดันกรีดเข้าไปลึกเกินไปอ่ะ ของข้างในพังเลย นี่ อัน อันนี้จะหอม ว้าวว้าวว้าว อะไรหล่น อ๋อ เป็นนามบัตรนะครับ นามบัตรร้าน อันนี้พี่ไบค์สั่งซื้อมา นี่ มีห่อกระดาษแล้วก็มีกันกระแทกด้วยนะครับ เป็นอะไรหนาโอ้โห น่ารักไปอีก นี่ ตัวนี้จะเป็น นี่ เป็นเจ้าหญิงแฝดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว ตัวสีชมพูก่อน เป็นแฝดสีชมพู เดี๋ยวจะมีแฝดสีฟ้า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มาเนาะ ถ้าได้มาเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้พี่มารีวิวให้ดูกันอีกทีละกัน อันนี้แบบว่าเราแกะกล่องพัสดุแบบเร่งๆก่อน เพราะว่าพี่ไบค์สั่งของเยอะมากเลย จริงๆแบบมีแอบแกะไปแล้วแล้วไม่ได้แกะให้น้องๆดูนะครับ เพราะว่าแบบมีน้องๆหลายคนบอกอยากให้พี่ไบค์แกะกล่องพัสดุให้ดูหน่อยว่าเออพี่ไบค์ซื้ออะไรเล่นบ้างนะครับ จริงๆซื้อหลายอย่างมาก แต่ว่าบางอันคือเราเราเราแกะพี่ไบค์แอบแกะเล่นไปก่อนโดยที่ไม่ได้เอามาแกะให้ดูนะ เพราะว่าพี่รีบ <laughs> อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ลิลิกะ เอส โอ เอส นะครับ นี่ นี่น่ารักมากๆเลย ตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะ มันเป็นของรุ่นเก่าแล้วล่ะ เออ แต่นี้ก็ไม่เก่ามาก แต่ก็หายากนิดนึง อืม โอเค วันนี้มีแค่นี้เนาะ มีสามกล่อง